ดูเปาเพื่อนรักด้วย
สภา
เป็นวีมา
ใครมีเบอร์สภาบอกโทรบอกสภาเลย
เย็นเย็นอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบไป
เขาก็ไม่เอากูด่าไม่ใช่หรอ เขาก็เอา
พี่เล่นได้แล้วเขาลงแล้ว
เขาก็ลงเหมือนกันนี่
ไม่ไฟซีวิกพี่ไฟซีวิกใครมีเบอร์สภาบ้างซีวิกฝั่งเขาอ่ะเพื่อนมันมองไม่เห็น
แดนโทรหน่อย
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ตีสวัสดีครับตีทักไลน์พี่มาหน่อยดิ
นะว่าแบบเล่นเล่นเล่น แต่ว่าพวกมึงก็จัดการกันเองเล่นระยะเอา
มีใครโทรบอกสภายังไงจุ๊บมองเห็นอยู่ปะเนี่ยไฟซีวิกอ่ะ
มันยังเห็นเป็นแบบเดิมอ่ะ
ผมไม่เห็นนะไม่เห็นไฟนะ
ดำอ่ะ
มองออกปะ
ไม่ออก
แม่งมึงยกมือไปบอกเขาดิวิ่งไปบอกเขา
เออ
วิ่งไปบอกเขาก็ได้
Damn
มีใครเอากระสุนอีกป่ะมีใครเอาอีกป่ะพวกมึงจะได้ยิงรัวๆมีใครเอาอีกไหมว่า คิดเอาป่ะ
มันไม่มีทางที่จะ let you go
มา
หาปืนช่วยไปต่อดิจะได้เล็งถูก
เดี๋ยวพี่หาได้ไม่ต้อง
กินข้าวแล้วครับวันนี้ไปกินราเมงมาราเมง
จากรถไอ้ขวา
รถเล็ก
ออกขวามาหน่อยขวามาหน่อยจะชนตรงเราจะ
ชนได้นะเพราะมึงชนได้กูยิงถึงอะเอาเป็นว่ากูยิงพวกมึงถึงอะฝั่งนู้น
พี่เปาเล่นอาวุธอะไรวะแชท
ยังมีม็อบรถเล่นใช่ปะ
เขาไม่ต่อยเขามี23ป่ะ
มึงเห็นหัวมี กูเนี่ยมึงเอาวิ่งมาหากูอะ
วินอย่าไปไกลจากนั้นวินสบาย
เราวิ่งมาหาพี่นะ
ออกขวานะมันออกขวา
มันออกขวามามันออกขวา
สนับเหรอวะ
รอ
ปืนมาอยู่ตรงรถป้าดูให้
ปืนมันอยู่ตรงรถเลย
พี่ไม่เลิกกลางไหน
กักสายดิกักสายดิมันมาขวา
ไม่แทงครับไม่เดิมพันครับแต่เชื่อพี่ครับ
ให้3ตัว
สเปนชนะ1,000,000%นะ
ชนเลยชนเลยมันจะหนีชนเลยชน
ยิงเกี่ยวให้หน่อยยิงเกี่ยวให้หน่อยดิ
ยิงเกี่ยวยิงเกี่ยว
ยิงเกี่ยวดิยิงเกี่ยวดิยิงเกี่ยวดิ
แล้วเราไปเปิดจะเปิด
ไป
<laughs>
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
โหลศพมา
เอาเพื่อนนะ
ตายไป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 ตาย
พี่กิจยิงพี่กิจยิง
ปืนล้มปืนล้ม
พี่กิจยิงพี่กิจยิง
ส่งมากลางส่งมากลาง
ผมโดนทุบพี่ต๊อด
รักพี่เปาแล้วครับ
พี่ต๊อดโดนทุบ
จะดันมานะเขาจะดันมานะเขาจะดัน
เฮ้ยพี่เปา
ปืนล้ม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 ปืนขวาล้ม
เยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ เอาตัวมาตรงกลาง
มาถึงมาถึงมา
อย่าลุมดิไม้ไม้อย่าลุมกันเลย
ลงตัวเดียวกันนะเว้ยดึงโซฟาดึง
พี่เปาหัวแข็งจัดไอ้เหี้ย
ติดรั้วปืนติดรั้ว
เอาศพมาตรงกลางเอาศพมาตรงกลาง
มาวินโดเนตมา
ใครมันตะโกนขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย
10 บาท พี่เปาเขากดซับช่องพี่ตีไหม
โอ้โหกูโดนตลอดเลยหัวกูนิ่งๆที่หมาย
ถ้าจำไม่ผิดเขาเคย gift sub ให้หลายร้อยเลยนี่ครับ
ครับทำไมครับ
แต่เอ็กพี่ตีดันไม่ได้กด sub พี่เปาเลย เอเอแปลกใจอย่างน้อยก็น่าจะกด sub ช่องเขาหน่อยเนาะนะอาอาอา
เหี้ยอะไรวะมึง
ปืนบ้านมันยิงให้หน่อย
เอายิงปืนมาดิยิงปืนมาดิไหนพอบอกหน่อย
บ้านมันเอ๋
ตัวไหนตัวเดียวตัวเดียวกันไม่ได้ตัวเดียวกันไม่ได้ตัวเดียวกันไม่ได้
เอาถึงละยิงยิงยิงล้มไปล้มเอาปืนนี้
ผมไปเอาเพื่อน
เอ้ยอย่าหนึ่งหนึ่งอย่าหนึ่งหนึ่งกลับมากลับมากลับมา
กลับบ้าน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 
เหยียบศพกับเหยียบศพฟังกู
มาเพื่อนดีมาเพื่อนดีมาเพื่อนดี
กลับบ้านกลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อย
ปืนมันได้ปืนมันได้พี่หันไม่ยิงผมหน่อย
เดี๋ยวพี่ช่วยเพื่อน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 
ไปดิไป
จูบิดี้ดิจูบิดี้ดิจูบิดี้
แยกนะ
ปืนมันอยู่ฝั่งสแตนนะเห็นปะ
หลังสแตนปืนมันอยู่ผมได้อยู่ไอพี่ตาพาไปเพื่อนดิ
ซ้ำหน่อยพี่เปา
เอาอยู่เนี่ยกูเอาอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
อะไรครับพี่เปา
เฟกเฟก
ปืนมันอ้อมนะปืนมันอ้อมนะ
ปืนมันจะอ้อมนะพี่ต้องจับมันตรงที่สภายืนถ่ายรูปอยู่
กลับไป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 กลับมาต่อหน้า
ล้มบนล้มบนล้มเอาปืนนี้
ตายยังไอ้โลตายยังตายยัง
มาเลยมา
ซบกิน
มึงเอามาดิมึงเอาฝั่งซ้ายดิ
กลับมา
ซบเลยไปเหยียบซบเลยซบเยอะ
ไม่กลับกัน
เสียงจากหลังบ้านนี่เสียงจากหลังบ้าน
อย่าส่งมาอย่าส่งมา
อะไรกลับมา
เดี๋ยวมันก็มาเองมันมาเอง
มีดเลยถือมีดเลยเนี่ยมึงถือมีดได้ละควรถือ
มึงกลับมา
ปืนยิงให้อยู่ไม่เล่นเลย
หามึง
บัฟเขานะไม่บัฟเขานะเว้ย
ใครเป็นคนออกแบบเสื้อ SMD คอลเลกชันนี้วะ โคตรไม่สวยเลยกูบอกตรง
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
โอมเลนอินดี้ครับ sub ใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะกราบขอบคุณมากครับลาติน้อยลาตินานอยู่กันไปนานนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเจริญครอบครัวตินะครับขอบคุณมากครับอาริกาโตโกเซมัสขอบคุณมากครับเลิกครับไอ้หมึกเหรอ
อุโมงค์แน่เลย
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพระโกเจ้าเลยนะครับสวัสดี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 ครับ
โคตรคมอ่ะผมเห็น
มันไม่สวยครับ มันไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนแล้วกันนะแล้วแต่คนแล้วกัน แต่พี่มองว่า ถ้าให้ได้ใส่เสื้อนี้ในชีวิตจริงอ่ะ กูยังไม่ใส่
ไหนเนี่ยแลนหอมมึงทักเหรอ
จุ๊บไปไหนจุ๊บใช่ไหมจุ๊บ
ไอ้เกดอะ
คือฮูดแม่งเป็นสีแดงไงไอ้เหี้ย
ไอ้จุ๊บไปไหนนะ
กูอยู่วงการเสื้อมานี่กูไม่เคยเจอฮูดที่แบบ <laughs> แม่งเป็นสีแดงแบบเนี้ย แล้วสีดำอะในชีวิตจริงอะนะ ซึ่งแม่งไม่มีใครออกแบบก็คือมันไม่สวยเว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้หมายถึงพี่หมายถึง พี่ไม่ได้หมายถึง
ไม่ได้เลยชุบอย่างเดียว
ไอ้นี่ครับสัญลักษณ์ครับพี่หมายถึง ฮูดครับ
พี่จะตกลงบางที
ฮูดไม่สวยครับ
ได้
พี่ก็ซ้ำได้
ไม่ได้ว่าอะไร มึกเสียใจพี่หมายถึงว่าในเกมไงแต่หมายถึงว่าพี่หมายถึงชีวิตจริงไง ถ้ามันอยู่ในชีวิตจริงไงกูไม่ใส่แน่ๆแต่คือเข้าใจอยู่ในเกม แต่ไอเสื้อเนี่ยสวยครับเสื้อ MD ที่มีไฟเมื่อวานน่ะเป็นชุด เป็น คล้ายๆโบยะใครรู้จักเสื้อโบยะ W หน่อยครับเสื้อที่มันสามารถ ใส่สองด้านได้อะ
มันเล่นได้ใช่ไหม
ใส่ด้านนี้กับด้านนั้นอะ
ถึงอะไร
นะมันเล่นหน้าอุโมงค์ได้ปะเล่นข้างใน
ตอนไฟเขานำเสมอกัน1-1เราไม่ควรแพ้เลย ดังนั้นแม่งเป็น 3-1
เป็นเสื้อที่ดังมากนะ
อุโมงค์ข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เนี่ยเสื้อโบยะ เป็นเสื้อที่ดังมากสมัยพี่เรียนอยู่มัธยมครับม.4 ม.5 ม.6 เสื้อพวกเฮียเนี่ยคือโคตรดังครับ ไม่รู้ว่าได้อิทธิพลมาจากไหนนะครับณตอนนั้นนะ คือมันใส่ได้สองด้านนะครับของแท้นะของแท้จะใส่ได้สองด้านนะครับ จะใส่ได้ทั้งด้านนี้แล้วก็ กลับเสื้อมาแล้วก็ใส่แล้วก็จะได้อีกลายหนึ่ง อันนี้สวยครับอันนี้ออกแบบสวยครับของ NMD นะแต่ไม่เห็นใส่
ลงหลังนะพี่อย่าได้ระยะกลัวเขา
แล้วเราไม่ต้องไปได้ปะ
มันก็ไปลงหลังมันไม่ล่ะเล่นสะพานไม่ได้ว่ะสะพานกาก มันได้เปรียบ
ให้เขาลงก่อนนะพี่ เราลงก่อนเขาขยับรถมาแน่ปืนเขาไกล
งั้นเราลงก่อนแล้วก็จับประมาณเนี้ยไกลๆหน่อยอ่ะให้ปืนมันได้เปรียบอ่ะ
ต้องเล่นอะไรวะสนับหรือไม้วะเนี่ย
ลงเลยไหมไม่อย่าพึ่งไม่งั้นเขาลงช้าเขาขยับรถเข้ามาไง
ไฟกลางมึงต่อเสียงคอกันเยอะๆนะเอยพี่มิลเลอร์พูดแบบว่าพูดมาเลยนะไม่ต้องรอผมถามอ่ะ
อะไรอ่ะศพเหรอ
ศพอ่ะเรื่องศพดูประมาณสักหนึ่ง
ผมก็บอกตลอดนะว่าศพเยอะนะ
กูก็ได้ยินเสียงมันพูดนะ ไม่มึงต้องเฮ้ยกูรีตอมอได้ป่ะออกมาก่อนแป๊บนึงขอรีตอมอ
บอกตลอดอะให้กลับบ้านกลับบ้านอะ
ฮะ
ออกมาก่อนแป๊บนึงขอรีตอมอก่อนมันยังไม่เริ่ม
มาถึงแบบตอนแบบบอกจำนวนศพอะ
หางไอ้เหี้ย
ฮะ อ๋อนี่เหรอคือใครมันกินเฮียอะไรวะตรงนี้ก็ดูพี่เปาดิอ๋อขอโทษครับ พี่กูเอง ก็มีอาจจะมี
มาเชคไอ้เฮียมาเชค
กูนึกว่าคนอื่นกูนึกว่าไอ้ตะ ไอ้สัตว์
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณวันมาครับเอสซันลิซ่ามา3 เดือนผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะเก่าขอบคุณมากครับรักติน้อยรักตินานอยู่กันเป็นนานนะครับลิกาโตะโอเซมาขอบคุณมากครับ
มันจะยื้ออะไรก็เรื่องของมัน
จริงถ้าเราโดนทำแบบนี้ เราใส่ตลอดนะไม่มีนะ
เออ
มันโง่ไงมันปล่อย
ส
ภาไปดู story ดีกว่า
ฮัลโหลวาเลนไม่ได้เหรอวาเลนมาเลย
ไม่พี่นัวไม่พี่สภาครับเมื่อกี้คือ
อันนี้ผมขอถามนิดนึงยังมีตีกันอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ที่อยู่
ปืนเราเหลือ2มันยังไม่กล้ามาดันเล่นกับเรา
ไม่เพราะว่าถ้ามันเป็นช็อตที่สมมติมันจะไปขึ้นที่สูงกว่ามันจะขึ้นปืนแล้วก็ยิงแล้ว อันนี้คือมันมาช้าไงเราก็เราลงไป
แต่เราตายยังไม่ถึง 60% เลยยังนับยังไม่นับ
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
เรามีตอนแรก7เราหายไป7
ไม่แต่กูอยากรู้ว่า
6 8 7แล้วก็อะไรนะ
ยักษ์8ครับ
พี่เปาเคี้ยวหมากฝรั่งครับ ถ้าผมแต่งตัวทรงนี้ไปเที่ยวว่าสาวจะชอบไหม เอาง่ายๆนะมึงฟังกูนะมึงแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่ไอ้เหี้ยเบ้าหน้า มึงต้องได้ด้วยเข้าใจปะ <laughs> มึงจะแต่งตัวอะไรก็ตามอะ หุ่นมึงต้องได้ครับ จะแต่งตัวอะไรต้องให้แต่งตัวแมทกับหุ่นนะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับ Love you every day ครับขอบคุณครับลิซ่าก็มา5 เดือนแล้วนะครับขอบคุณมากครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกันยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะกราบขอบคุณมากครับแล้วก็ตีน้อยแล้วก็ตีนาน อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมอาริกาโตะโกเซมัสกันนะครับขอบคุณมากครับ
นิกกี้อยู่เปล่านิก
ไม่
มา
เขาลงยังเขาลงยัง
ยัง
แต่เขาจอดเข้ามาแบบขยับเข้ามานิดนึงนะ
จะไม่มีรถไม่มีพอปไปถ้าเกิดเล่น
เขามา
ถอยอีกไหมเราถอยอีกไหม
ถอยมาถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีก
เอาลงตรงนี้ก็ได้นะลงตรงเนี้ย
รอก่อนรอเขาลงก่อนรอเขาลงก่อน
ตัวเปิดอะตัวเปิดอะแค่มึงเปิดแค่เปิดคนเดียวก็พอให้มัน
ใช่
ที่ตัวเปิดเยอะ
ไอ้แล้วที่อุโมงค์อ่ะสำคัญคือขออย่างเดียวคือถ้ามึงรู้ว่าเพื่อนตายมึงรีบรีอุโมงค์อ่ะรีแข่งกันถ้าใครรี เร็วกว่าชนะแค่นั้นเองไฟอุโมงค์อ่ะใครรีเร็วกว่าชนะ ไม่เกี่ยวกับค่า
อุโมงค์อะมันแคบลงมาเยอะ
ถ้าตาแพ้นี่กูไม่รู้จะว่ายังไงนะ
ลงแล้ว
ถ้าตาแพ้อะ
ถอยมาอีก
ถอยนิดนึงนิดนึง
เขามี22อ่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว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 มาลงเซตก่อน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 โอเค รถจะลบเลยนะ รถจะลบขึ้น
วัดกันไปเลย
ไม่ขึ้นไม่ได้
ไปเลยวัดไปเลย
รถลบว่ะ
ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้
ตามนั่นแหละ
ไปถามมันนี้มันขึ้นไหมมันจะไม่ต้องเสียเวลาขึ้นกันก่อนป่ะ
แต่ขึ้นอย่าขยับดิบอกเขา
บอกขึ้นอย่าขยับ
เดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปคุย
ขึ้นแต่อย่าขยับไหม
ขึ้นรถก่อนไหมขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปบอกเขาก็ได้
แต่อย่าขยับบอกเขาอย่างงี้ขึ้นแต่ขยับอย่าขยับ
เขาบอกให้ขึ้นรถก่อน
บอกเขาด้วยอย่าขยับ
อย่าขยับนะ
ลีกอูดธรรมดา
ตอนนี้นิ่งๆไม่ต้องขยับนะเราอย่าขยับนะขึ้นเฉยๆ
อะไรอ่ะ หมายถึงอะไรครับหมายถึงที่เขาแข่งกันอยู่เนี่ยเขาก็ลีกอูดแล้วครับหรือว่าไง ฮะ ล่าสุดใส่เสื้อไอซีไปดื่มมาสาวเมาอ้วกใส่ผมเอาไปเช็ดให้พี่เขาโกรธไหมพี่ไม่โกรธครับ โกรธทำไม
มึงห่วงเพื่อนก่อนนะไฟอุโมงค์อ่ะยิ่งกว่าทุกไฟอีก ถ้ามันเกิดมามันแคบอ่ะที่แคบมันอยู่ที่จำนวนคน แล้วก็เอาศพมาแค่นั้นเอง สองอย่าง
มาอะไรรักก็เหรอ มาไหนครับมาถึงมาอะไรฮะ ใช่ครับ SMD อยู่ลีกอูดอ๋อครับผม
เหมือนเดิมมาที่พูดไป
ลีกแถวแถวตอนออกกลางอะเหรอ แล้วมึงไม่รู้เลยว่าลีกอูดนี่เขารวยขนาดไหนอะ ฮะ แล้วความหมายเนี่ยเรียกว่าลีกอูดอะไอ้เหี้ยเขารวยกว่าหลายๆประเทศรวมกันด้วยนะ ฮะ ไอ้ลีกอูดเนี่ยคำว่าลีกอูด
ปืนมีปืนสามไป
แล้วมึงรู้ว่ามันรวยกว่าประเทศไทยรวมเงินกันด้วยนะ แค่ซาอุประเทศเดียวอะ รวมกับประเทศไทยอะเอาเงินรวมกันด้วยนะ รู้หรือเปล่านี่ อ่ะ มึงรู้มูลค่าของประเทศซาอุป่ะว่าเขาเอาเงินไปถมทำอะไรบ้างอะ ไอ้เชี่ยแม่งรวยมากเลยเว้ย กูยอมโดนด่าว่าลีกอูดอะ ถ้ากูรวยขนาดนั้นอะจริงๆเว้ย กูไม่รู้จะเอาเงินไปทำเหี้ยอะไรอะ ถ้าแพ้นาน่าจะอบตเอ้า ลีกอูดก็ลีกอูดสิจะอบตได้ไง
ไม้อะทำแบบกล่องไม้อะ ให้เป็นสะดอกเอาอะ
พี่ต๊อดจอดรถริมๆหน่อยพี่จอดริมๆเลยมันจะได้ วิ่ง
ให้
ลงเลยลงเลยลงเลยอย่าขยับนะ
มา
ถ้าพี่รวยอย่างแรกที่จะทำก็คือจะสร้างชักโครกทองคำครับ พี่อยากรู้กันว่าเวลาเรานั่งบนชักโครกทองคำอ่ะเราขี้ออกมาจะเป็นทองไหม พี่อยากรู้ว่ามันอาจจะสอดคล้องกัน
เมาส์กูแม่งไม่มีมาโคร กูยืนกดอยู่ถ้ากูยืนนะคือกูยืนกดอยู่
เงื่อง
กูเอาปืนทางซ้ายอะโอเคป่ะมันจะได้ลุมยิงกู
ไอ้เต๋าอยู่ไหนวะกูอยากเจอไอ้เต๋าวะกูอะไรสัตว์
ฟังไว้อย่าลงไม้ตัวเดียวกันกูขอร้องอย่าลงไม้ตัวเดียวกันค่อยลงไม้นะรอซ้อนจุ่มขวาก็คลิกไปก่อน
เวลาจุ่มเพื่อนนะครับจุ่มไอ้ริมฝั่งซ้ายมึงไว้ใจเพื่อนเลยไว้ใจกูอ่ะปืนอ่ะเดี๋ยวเอาง่ายๆไอ้ นิก ตรงกลางอ่ะเองไม่ต้องยิงอันนี้ได้ป่ะไม่ต้องยิงพวกมันได้ไหมเองยิงเพื่อนที่ชุบริมฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ป่ะ
เวลาพี่ขี้เสร็จใช่ปะพี่จะไม่เอาน้ำเปล่าฉีดก้นนะพี่จะเอาทองไปหลอมเหลวครับแล้วไปฉีดใส่ก้น
พยายามเอาขวาให้ได้
ซ้ายพี่ก็ช่วย
ตูดกูก็จะมีแต่ทอง แล้วก็แยกไม่ออกเลยว่า
แล้วมึงต้อง
อันไหนทองอันไหนขี้
ทางขวา
พี่แลน
ดำยิงรถอะรถกระเด้งมารถกระเด้ง
รถกระเด้งพี่
ยิงให้กระเด้งก็ได้พี่ยิงให้รถมันกระเด้งอ่ะ
เด้งอยู่ไม่มันต้องอยู่หลังรถมันต้องอยู่หลังรถ
เลยรถกระเด้งกับปืนแรงจัด
ไอ้มันต้องยิงหลังขามันอะ
เหมือนว่าใจมันโลเลแต่จะมาแต่ก็ไม่โอเค
พี่แลน
แล้วก็ไม่เซโซ
พี่เลพี่แลน
มันยาวอ่อนไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ดูในทีมดูในทีมผมทีม
ไม่วิ่งเท่ากูเว้ยไอ้ดิอ่ะมึงวิ่งเท่ากูน้อง
มาแล้ว
ดูในทีมอยู่ปรับเบลลี่ไฮด้วยมาแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เตรียมแผลนะมึงเตรียมแผลนะมึงอย่าจุ่ม
ไม่ใครข้างหน้า
ยิงกลางไฟเยอะๆนะพี่
ไป
ไอ้เหี้ยคนน้อยจริงๆนะเว้ย
มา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 
มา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  ล้มเยอะแล้วล้มเยอะแล้ว
อยู่เนาะอยู่เนาะ
โอ้10 วันมันจะเป็นที่1สตาร์ได้ไงครับ10 วันไม่มีอ่ะไม่มีทางอ่ะ
สวัสดีครับฝากกดหัวใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
เส้นยาแดงผ่าแตกว่ะ
รอให้มันนี่ไหม
มึงนวด
มันวิ่งมาก่อนค่อยสาดอ่ะ
ให้มันเลยมาจากรถ
มันไม่ใช่หงไทยมันหงคู่ไอ้ควาย
มันจัดการดันมาก่อน
หงคู่กู้โลก
ต้องยิงก็ได้พี่ปล่อยให้มันดันมา
น่าดันนะ
ข่าวโดเนตมา10 บาท ล่าสุดกัมพูชายอมถอยออกจากพื้นที่ข้อพิพาทและกลับดินคูเรตแล้วหลังจากทางการไทยได้เปิดภาพของอาวุธลับก็คือคลิปจอมพลตีต้นน้ำเสือเพ่งผู้เคยขี่ฟีโน่แดงสะพายเข็มขัดมวยปล้ำทลายว้าแดงมาแล้ว
ที่มันมีความร้อยอยู่ก็มีความ
ไอ้เหี้ย
ถามว่า
ทุเรศจังเลยสัตว์โคตรเหี้ยขี่ฟีโน่แดงสะพายเข็มขัดมวยปั้ม ปราบวาแดงแล้วกูไม่ถือปืนเลยไอ้เหี้ย ฮะ ไม่กูไม่ถือปืนไปยิงเขา กูสะพายเข็มขัดทำเหี้ยอะไร ไหว
วันนี้ไป
สั่งเลยสั่งเลยได้หมด
แพ้ชนะไม่มีผลหรอก
ที่นี่ก็
แล้วแต่นี้ก็
เยอะมากอ่ะ
กดให้เรื่อยๆนะ
รอตีไก่
เราเสียเปรียบอยู่แล้วพี่อันนี้ต้องยอมรับอ่ะ
งั้นเอ้ยงั้นเอางี้รอพวกกูสามคนปูผมแล้วมึงเตรียมดันนะเตรียมนะเตรียมนะ
ไอ้จุกไปไหนไอ้จุกเลย
ล้มอย่าเพิ่งกูลง
ขวาซ้ายหน่อยได้ป่ะ
ล้มอยู่
ปืนมันได้ยิงได้
ยิงระยะถึงกูนะ
นับด้วยนะจะวิ่งเข้าไปคนแรก
อย่าเพิ่งแล้วพยายามเอามันกลับบ้านแล้วก็ชุบเพื่อเราก็ถอยไปนิดนึงก็ชุบฝั่งริมซ้ายนะหรือริม
โดนเราออกไอ้เหี้ยโดนออกได้ไงอ่ะ
เลยนิก
ปูเลยปูเลย
สองสาม
ไม่มาบ่อยเอามันก็อยู่กับพี่เปาไม่หรอ
เตรียมดันเลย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 
เลยดันเลย
ดันเลยดัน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 
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืนเล่นตัวยืน
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืนเล่นตัวยืนใครก็มาใครก็มา
ดึงศพมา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 
เฮ้ยเอาเลยมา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 
ดึงศพเยอะดึงศพเยอะ
ปล่อยศพปล่อยศพตอนนั้นปล่อยศพตอนนั้นพอ
วอลเยอะวอลเยอะวอลเยอะเพื่อนกลางไฟด้วยเอาเพื่อนกลางไฟด้วยสัตว์เพื่อนนอนฟรีกลางไฟฮัลโหลเพื่อนกลางไฟ
เกิดได้ไง
มันเกิดพี่ตอนหลัง
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ตัวยืนเล่นตัวยืน
ทำศพด่วนๆทำศพด่วนๆทำศพด่วน
มา
มาดึงโซนมาดึงโซนมา
ศพมาพี่ไม่ได้ไปลืมศพมาไม่ต้องมา
กูลง
นี่เดินมาเรื่อยๆก็ได้นี่
ได้ไม่ระยะถึงเว้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
กูส่งมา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 
ต่อศพมาหน่อยดิ
ศพมาหน่อย
หลังบ้านมีหกหลังบ้านมีหก
ให้หน่อยเห็นปืน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ชุบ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 
อย่าลึกนะฟังกูอย่าลึกนะอย่าลึกนะอย่าลึกนะ
ชนะชนะชนะ
อย่าลึกนะอย่าลึกเล่นกลางก่อนเล่นกลางก่อนเล่นกลางก่อนอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
การชนะเราการชนะเรา
เอ้ยศพ
พี่เปา
กูทำคนเดียวเลยกูทำทุกอย่างเลย
เยอะมากเยอะมาก
7 8
อ้าวตาย สมัยยังเข้ากดรับแล้วครับผู้ชายขอบคุณมากครับประสบส่งไปละ
กาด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 
ครับพี่เปา
เฮ้ยกันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อยกลับมากันบ้านหน่อยกลับมากันบ้านหน่อยปืนฟรีได้ปืนฟรี
โหลแลนตีหัวกูไหมเนี่ย
กูไม่ได้ตีเหี้ย
เย็นเย็นรับก่อนเอ้ยน้อยก่อนนะเย็น
ควยถ้าเอ็มดีแพ้ที่หนักจัดเลยด้วยพี่เปาอย่าเล่นมีดเลยพี่ชายพี่เลิฟเอ้ยแต่พี่เปาเล่นมีดเก่ง
กลับบ้านได้นะ
พี่เปาเล่นมีดเก่ง
หน่อยกันบ้านหน่อย
อยู่ดันอยู่ดันอยู่
มากลางหน่อยมารับเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันมาบ้านมาสามดินี่มีเริ่มมีเริ่ม
กันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อย
สามดิสามดิสามดิสามหน่อยสามหน่อย
โอ้ยเหี้ยปิดไม่ลงไงวะปิดไม่ลงไงวะ
เพื่อนแขนเอ้ยกลับมาสามบ้านหน่อยมันชนตัวนึงนิกหลังบ้านโดนแตกแล้วน่าจะโดน
ปืนล้มสองล้มสองกันบ้านไหนกันบ้านไหนหรอ
ตะคิมมาปืนก่อนได้ไหมข้างหน้าตะคิมเดินอีกอ่ะ
ไม่มีใครไปเอาเพื่อนมาเอาเพื่อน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 เอาพี่เก็บไปดิพี่เก็บไปดิ
แล้วเอ้ยต้องแลกบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เป๋า
ยังได้อยู่ด้วย
เล่นสามเล่นสามไปสามไปสามไปสาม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 กลับไปเล่นตรงกลางหน่อยกลับไปเล่นตรงกลางด้วยกลับไปเล่นตรงกลางเยอะไปเยอะไปเยอะไปหลังบ้านเยอะไปหลังบ้านเยอะไปปิดคนนึงปิดคนนึง
รีหลังบ้านรีนะหลังบ้านเขาแตกนะหลังบ้านเขาแตก
ไปไหว
หลังบ้านเขาแตกนะ
ยิงทิ้งเลยพี่
ฮัลโหลเอ้ยทำทะลุมาทะลุมา มาฟังกูทะลุมา
ชนะแล้วสโลเพสโลเพสโลเพ
พอทะลุ
ที่เป็นคน
น้องทะลุก็คือทะลุ
เอ็มดีแพ้นะ เอ็มดีมี24เขามี22ห่างกัน2แต่แพ้นะฮะ เฮ้ยพี่เปาใจเย็นพี่ วันนี้มันเกิดพี่ชายถือว่าน้องขอพี่เปาใจเย็นพี่พี่เปา นิ่งๆพี่เปาไม่เป็นไรพี่
กลับไปช่วยบ้านได้ป่ะกลับไปช่วยบ้านได้ป่ะเพื่อนปืนเขาอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเองปืน
อย่าเดือดพี่ไม่เอา
ตัวเลยไหม
พี่เปาพี่โอ้โหโกรธอะไรขนาดนั้นพี่เปาใจเย็น ผมลูบหัวนะผมลูบหัวพี่ใจเย็นครับพี่ พี่เปาพี่ พี่เปาพี่
เฮ้ยอย่าดื้อดึงศพไปให้เขาดิดึงกลับไปดึงกลับไปนูริ
ผมตบบ่าพี่เปาผมตบบ่าพี่เปาพี่โตผมตบบ่าพี่เปา เอาแขนมันนี่ปึ๊บ ตบบ่าตบบ่า
โดนกูปืนใส่แล้วเด็
โดเนทมา10 บาท เมื่อเช้าผมดูปาร์ตี้พูลที่ไก่จัดผมนี่ดอกจันดอกจันดอกจันแล้วครับมีแต่ตูดใหญ่ๆหน้าโดนไปหมด
ไอตอนมันจะวิ่งไปไหนของมันมันไม่ยอมตายจริงเว้ยมันเหลือแค่5 คนเนี่ย
มามันเอามาเพื่อนอะ
ไม่ต้องไปสนใจปืนมันเลยปล่อยมันไปเลย
อยากดันว่ะเดี๋ยวอีกโลกลุกออกมามันลุกเร็วลุกเร็ว
พี่พอแล้วพี่พอแล้ว
มาขอไม้หนึ่งหนึ่งได้ไหมขอไม้
ได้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 เอ้ยเอางี้นะเพื่อนผมเดี๋ยวเพื่อนผมเดี๋ยวไปเจอร้านไปกูช่วย เอ้ยกูแพ้ดิ
เจ็บอย่าหักหน้านะเจ็บ1-1อยู่1-1อยู่1-1อยู่เฮ้ยเขา
ไอ้เหี้ยอันนี้กูแบบแพ้สนามของจริงเลย จะไปเล่นเลย
อ๋อ1-1กับพี่เจฟเดี๋ยวเขาให้เขาชนะเลย1-1อยู่ อ๋อ1-1กับพี่เจฟเดี๋ยวให้ชนะเลย
โอ้โหเหี้ย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เล่นคนไหนวะไหนเล่นวะ